ขียวล่ะคะ ยกมือได้ไหมคะ อ๋อ และคนพี่ไม่ยกมือคือไม่ดูแล้วปิดคอมออกไปเดินห้างดีกว่าใช่ไหมคะ ประมาณนั้นหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงนี้เนี่ยตลาดที่ถือว่าผันผวนเป็น roller coaster รถไฟเหาะตีลังกา โอ้โห เวียนหัวจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็เรื่องของสงครามการค้าที่คุณทรัมป์เนี่ยก็ฮึ่มฮึ่มฮึ่มมีการส่ง Twitter มาทุกวันทุกคืนแบบนี้เนี่ยสร้างความปวดหัวให้กับนักลงทุนอย่างเราเนี่ยเราจะหาโอกาสในการลงทุนอย่างไรบ้าง เพราะว่าวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากทางด้านของคุณปริญญ์ พานิชภักดิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ CLSA ประเทศไทยจำกัดนะคะ จะมาพูดคุยนะคะในหัวข้อจับโอกาสลงทุนท่ามกลางสงครามทางด้านการค้า เดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่ปริญได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทางด้านของพี่ปริญด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากครับทาง CSI นะครับที่ให้เกียรติเชิญมาแชร์ไอเดียกันนะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับหนาวหลายท่านคงชมวิวบนดอยสวยงามนะครับ เห็นวิวที่คุณแอนได้พูดไว้นะครับว่าวิวในหน้าหนาวนี่นอกจากจะหนาวเหน็บถ้าเกิดอยู่คนเดียวแล้วยิ่งหนาวขึ้นไปอีก ผมเห็น title ที่คุยกันวันนี้แล้วนี่ผมเห็นใจอาจารย์วิสิตมากกับผมนะครับ บอกว่าโอกาสหุ้นไทยก่อนและหลังเลือกตั้ง อันนี้คนตั้งให้อาจารย์วิสิตนี่ตั้งให้โหดมากนะครับเพราะตอนนี้เลือกตั้งวันไหนยังไม่รู้เลยนะครับไม่รู้อาจารย์แกจะตอบยังไงนะว่าก่อนหรือหลังเลือกตั้งเพราะว่า หรืออาจจะอีกวิธีหนึ่งก็คือให้อาจารย์พูดง่ายๆเพราะว่าไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นจะพูดก่อนหรือหลังเลือกตั้งก็ยังไม่แน่ใจผมจะแตะประเด็นเลือกตั้งนิดนึงเผอิญได้มีโอกาสได้ไปประชุมในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับกับทางภาครัฐ แล้วก็ทาง เรียกว่าไงครับผู้ สมัครสสทีมใหม่ๆของ 3-4 พรรคที่มีความสนใจจะลงรับสมัครเลือกตั้งในปีหน้านะครับให้ดูว่าจริงๆแล้วการเลือกตั้งมันจะมีผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราชาวเม่าติดดอยแค่ครับ เป็นครั้งแรกที่ผมมาสัมมนา CSI ใหญ่อย่างนี้แล้วเผอิญเห็นพี่ๆเพื่อนๆนั่งอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ทานอาหารกลางวันนะครับปกติจะเห็น CSI ทานอาหารกล่องอร่อยๆบางทีข้าวเบนโตะกล่องญี่ปุ่นแต่เมื่อกี้เห็นซดมาม่าอยู่ข้างหน้านะ <laughs> มัน มาม่าจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะคือเปิดกระปุกอุ่นน้ำร้อนทานมาม่ากันอยู่หน้างานนะครับหัวข้อผมจริงๆจับโอกาสลงทุนท่ามกลางสงครามการค้ารอบนี้เนี่ยที่อยากจะพูดแต่ให้ฟังจริงๆมันเป็นสงครามหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆคือเรามีวิกฤตครับ เรามีวิกฤตแล้วจริงๆวิกฤตที่เกิดขึ้นทุกท่านทราบดีนะครับว่าวิกฤตการเงินที่เราเห็นเกิดขึ้นเมื่อ10ปีที่แล้วเกือบจะ10ปีแล้วครับปีหน้าคือ ก็จริงปีนี้ก็เป็นครบรอบ10ปีของวิกฤตที่เกิด แฮมเบอร์เกอร์นะครับศูนย์กลางคืออเมริกา วิกฤตของอเมริกาที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆไม่ใช่วิกฤตทางการเงิน นะทุกท่านทราบดี มันคือวิกฤตในเชิงความเชื่อมั่น วิกฤตในเชิงศรัทธา วิกฤตในแง่จริยธรรมศีลธรรม วิกฤตที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า global governance ที่ขาดหายไป เมื่อกี้ที่พิธีพูดถูกเลยครับว่าคุณงามความดีการทำความดี การที่คุณเป็นคนดีจิตใจดี หรือมีความดีมันจะช่วยให้คุณส่งเสริมให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้ผมเห็นด้วยและจริงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหลายๆสิ่งที่บางประเทศ หรือบางเศรษฐกิจ สะสม สิ่งที่เรียกว่าค่อนข้างจะไม่อยากจะพูดถึงขั้นเป็นความเลวนะแต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีหลายเรื่องเนี่ย ไว้เยอะมาก ในระบบการเงินของประเทศตัวเอง จนถึงขั้นที่ว่าใช้กระบวนการทางการเงินเป็นอาวุธในการจู่โจม เวลาเราบอกสงครามทางการค้าเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ประเทศอย่างอเมริกา ซึ่งเขามีเงินสกุลดอลลาร์ที่เป็น world reserve currency อำนาจของ world currency นี่มันมหาศาลนะครับ เขาปริ้นเงินได้ใช่ไหมครับ QE ธนาคารกลางเขาใช้นโยบายทางการเงินที่เราเรียกกันว่า quantitative easing การปริ้นเงินหรือขยาย balance sheet ให้กว้างขึ้น ประมาณสัก 17.76%ที่เขาทำเนี่ยเขา control ได้ใช่ไหมครับว่า balance sheet ขยายขนาดไหน แต่การที่เขาจะส่งผลให้ไปกระทบ กับ ฐานรากคนเดินดินให้ทั่วถึงได้มันไม่เกิดขึ้น แล้วพอมันไม่เกิดขึ้นหนำซ้ำไม่มอมันสร้างกระแส flow ที่ไหลเข้ามาในตลาดที่มีสินทรัพย์เสี่ยงเยอะๆ ตลาดหุ้นเกิดใหม่ emerging markets ในเอเชียในอาเซียน รวมถึงในกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขง GMS แล้วก็ที่บ้านเรา เพราะฉะนั้นอานิสงส์ใน 10 ปีที่ผ่านมาที่เราเห็น QE 1 2 3 ถึงแม้จะมีการเริ่มถอน QE และมีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยนะครับน้ำมันเริ่มลดลงแล้วนะครับน้ำลดลงในสภาวะที่ประเทศ อื่นๆ ก็มีการเริ่มที่จะถอน QE และจะเพิ่มดอกเบี้ยด้วยอังกฤษเริ่มขึ้นดอกเบี้ยแล้ว ยุโรปก็จะถอน QE แล้วก็ดอกเบี้ยจะขึ้นในปีหน้านะครับทุกประเทศชัดเจนว่าเริ่มตึงๆขึ้นนิดนึง นะครับในสภาวะที่ตึงขึ้นเนี่ย มันมาพร้อมกับอะไรครับ มันมาพร้อมกับการที่หนี้ debt ยังสูงขึ้นต่อเนื่อง ภาระหนี้ที่อเมริกาไม่ได้ลดลงนะครับ ไม่ได้ลดลงในหลาย measure ท่านไปวัดดูได้ครับ จะวัดต่อ GDP จะวัด Public debt ที่น่ากลัวที่สุดก็คือภาระหนี้ของรัฐ ประเทศอะไรครับที่สามารถมี government shutdown ได้ทั้งสองสามรอบใน2-3ปีที่ผ่านมา แล้วยังอ้างว่าประเทศ hegemon ประเทศมหาอำนาจ super power ที่มี world reserve currency การใช้ world reserve currency ของเขาเนี่ยที่เวลาไปบีบไปคว่ำบาตร มันทำให้เกิดผลกระทบตามมาจากเขา เขาไปคว่ำบาตรประเทศที่เขามองว่าเป็นคู่แข่งในเชิงอำนาจภูมิศาสตร์ในตะวันออกกลางอย่างอิหร่าน คือก่อนทรัมป์มานี่อย่าลืมนะครับว่าคุณโอบามาพยายามจะมีอิหร่าน nuclear deal ไปแล้วใช่ไหมครับ ปรากฏทรัมป์มาบอกว่าฉันฉีกดีลทิ้ง นั่นเป็นดีลของคู่แข่งฉัน ฉันฟังแล้วมันไม่แฟร์ ฉันฉีกทิ้ง ฉันจะตกลงวิธีของฉัน อย่างที่เขาทำที่ดีลการค้ากับเม็กซิโก กับแคนาดา กับตุรกี เรื่องเกาหลีเหนือ แล้วก็เรื่องจีนที่ผมจะแตะรายละเอียดมากขึ้นตอนหลังเนี่ย แต่ในแง่ของสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยนะครับพอเขาฉีกเรื่องอิหร่านออกไปปุ๊บเนี่ย เขาเลือกปฏิบัติแล้ว เพราะว่า บางประเทศและบางธนาคารอย่าง BNP Paribas ตัวอย่างชีวิตจริง BNP ยังทำธุรกิจกับอิหร่านอยู่นะครับเขาใช้ออฟฟิศที่เป็นตัว private wealth management ของเขาที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วมาดีลโดยตรงกับ entity ของเขาที่อิหร่าน อย่าลืมว่า BNP ที่อยู่สวิสก็นึกว่าเออไม่ได้อยู่ใน US territory แล้ว แล้วก็มาดีลกับอิหร่าน แต่อิหร่านคือประเทศที่โดนคว่ำบาตร sanction จากอเมริกา อเมริกาทำโทษ BNP ทันทีเลยทำไงครับ ปิด window ในการ settlement US dollar ทุกคืนทุกวันนะครับ ทุกวันเวลา 24 ชั่วโมงเนี่ยต้องมีอย่างน้อย some seconds ที่เงินของคุณในระดับ global bank จะเป็น HSBC Standard Chartered BNP Paribas ที่เงินต้องมา park อยู่บน US territory มาบนพื้นที่ที่เป็น sovereign ของ US dollar base settlement เขาปิดช่องหน้าต่างนี้เลย ธุรกิจแทบจะต่อไม่ได้ มันเหมือนกับอายัดบัญชีเลยนะจะว่าก็ว่าได้ อำนาจอเมริกาที่เข้ามาบีบและมากลั่นแกล้งกับประเทศหรือบุคคลหรือประเทศ บริษัทยักษ์ใหญ่ข้ามชาติ ที่กล้าทำธุรกิจธุรกรรมทางการเงินกับประเทศที่เขาคว่ำบาตรเขาเริ่มใช้อำนาจนี้แล้วเขาจะใช้มากขึ้นนะครับไอ้ตัวกลุ่มหลาย ๆ ประเทศถึงไม่พอใจเรื่อง US petrodollar ที่พยายามจะ shift แล้วตอนนี้บอกว่าเงินสกุลดอลลาร์ในอนาคตก็จะถูกใช้น้อยลง อเมริกาต้องการจะเพิ่มหนี้ยิ่งทรัมป์เพิ่งชนะเลือกตั้ง ทรัมป์ชนะเลือกตั้งนะครับที่ผ่านมาไม่ได้แพ้นะครับ ดูเหมือนกับว่าเขาแพ้สสถูกไหมครับเขาแพ้ House of Representatives คือสมาชิกสสที่อยู่สภาล่าง เขาเคยมีเสียงข้างมากใน House เกินประมาณ 23 เสียงถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้มันสวิงกลับมาฝั่งเดโมแครตเกินขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ฝั่งที่เป็นสว สมาชิกวุฒิสภา ซึ่งมีเวลาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ 6 ปี อยู่ยาวกว่าสสแค่ 2 ปี ทางฝั่ง Republican ของทรัมป์ได้เสียงมากขึ้น แล้วทรัมป์รอบนี้เนี่ยที่น่าสนใจคือถึงแม้เดโมแครตจะเข้ามาเสียงข้างมากในสภาล่าง แต่สิ่งที่ทรัมป์อยากจะทำมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว ที่เขาเข้ามาเป็นประธานาธิบดี แล้วเขาหาเสียงมาตลอด แล้วเขาพูดว่าอยากทำนอกเหนือจากลดภาษีนิติบุคคลแล้ว นอกเหนือจากว่าปรับให้กฎเกณฑ์กฎระเบียบให้มันน้อยลง deregulation นอกเหนือจากว่าพยายามจะดึงฐานทัพอเมริกากลับมาดึงทรัพยากรอเมริกากลับมาประเทศตัวเองนะครับพูดง่ายๆคือ America first คือมอง inward มองตัวเอง first บางคนก็เป็นโดนัลด์ทรัมป์ first หรือโดนัลด์ดัก first เนี่ยนะครับประธานาธิบดีที่ค่อนข้างจะ quack quack ทะเลาะคนไปทั่ว ตัวทรัมป์เองเนี่ยต้องอย่าลืมว่ารอบนี้ที่เขาอยากจะทำมากที่สุดอันหนึ่งที่เขายังไม่ได้ทำเนี่ยคือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน infrastructure investment จริงๆ โอบามาพูดมาตลอดว่าอยากทำจริงๆ โครงการลงทุน infrastructure เป็นสิ่งที่พรรคเดโมแครตอยากทำมากๆ คราวนี้เมื่อเดโมแครตมีเสียงข้างมากในสภาล่าง และมี agenda ที่ตรงกับประธานาธิบดีพอดี แต่ตอนแรก Republican ในสสไม่อยากช่วยสนับสนุน เพราะกลัวว่าถ้าสนับสนุนนโยบายที่ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแบบใหม่ พูดง่ายๆรถไฟความเร็วสูง ซึ่งก็ทุกคนทราบดีว่าต้องขาดทุนอย่างน้อย 5-10 ปี กว่าจะกำไร แต่อาจจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเติบโตระยะยาวได้เนี่ย ตัวทรัมป์เองเขาอยากทำแต่พรรคเขาไม่กล้าทำเพราะว่าหนี้ตอนนี้มันพอกพูนแล้ว debt ก็ขึ้น ภาระหนี้ที่มีอยู่ก็ยิ่งสูงขึ้น debt ต่อ GDP ตอนนี้ถ้าวัดกันผมว่าเริ่มใกล้ๆ 200%มันจะรอดได้ยังไงครับ มันจะ sustainable ได้ยังไง ในสภาวะที่ดอกเบี้ยอเมริกากำลังจะขึ้นต่อเนื่อง ปีนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ3ครั้งก็จะขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคมปีนี้แน่นอน ถ้าเกิดเศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้เกิด major shock อะไรขึ้น ซึ่งระหว่างนี้ถึงสิ้นปีคงไม่ได้มี major shock อะไร แต่ถ้าเกิดดอกเบี้ยขึ้นธันวาคม แล้วปีหน้า ทาง dot ที่เขาเล็งไว้แล้วว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ยอย่างต่ำมันก็ต้องมีอย่างน้อย2ครั้ง เผลอๆตามการคาดการณ์3ครั้ง และทิศทางและโทนคำพูดจาของเฟดช่วงหลังนี้ต้องเข้าใจอย่างว่ามันเป็นเกมการเมือง เกมการเมืองที่สำคัญ เพราะเฟดเนี่ยคนชอบคิดว่าต้องอิสระต้องไร้จากการเมืองถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเจาะลึกในเรื่องเฟดจริงการทำงานจริงเนี่ย มันไม่ได้อิสระขนาดนั้นนะบ้านเราจริงๆยังอิสระมากกว่าเฟดอีก นะครับบ้านเราผมจะพูดให้ฟังเรื่อง4ต่อ3รอบนี้ด้วยว่าเป็น4ต่อ3ที่น่าสนใจมากแล้วว่ารอบต่อไปเนี่ยการตัดสินใจว่าจะขึ้นไม่ขึ้นดอกเบี้ยอาจจะขึ้นอยู่กับคนคนหนึ่งเลยในกนง.นะครับทุกท่านคงเดาได้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังคนหนึ่งเหมือนกัน จริงๆแล้วตัวของที่อเมริกาเองเนี่ยเฟดเวลาตั้งประธานเฟด ก็คือมาจากประธานาธิบดีเจเน็ตเยเลนที่เป็นประธานเฟดเนี่ยเป็นประธานธนาคารกลางอเมริกาคนแรกในรอบ 53 ปีที่ไม่ถูกต่อเทอม ปกติตำแหน่งประธานเฟดจะเป็นตำแหน่งที่ bipartisan ก็คือว่า ต่อให้คุณมีประธานาธิบดีที่เป็นพรรค Republican อย่างทรัมป์ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นเกมการเมืองแล้วปลดคนที่เดโมแครตเป็นคนตั้งขึ้นมานะครับและเช่นกัน vice versa ถ้ามีประธานาธิบดีที่เป็นเดโมแครตตัวประธานเฟดที่เป็น Republican ก็ไม่ต้องไปปลดเขา มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ต้องมาเอานักการเมืองหรือคนที่ต้องมาเอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่รอบนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยมีความไม่ชอบส่วนตัวกับคุณเจเน็ตเยเลนอยู่แล้ว แล้วจริงๆแล้วมุมมองของเจอโรมพาวเวลเนี่ย ไม่ต่างอะไรจากเยเลนมาก อาจจะเป็นคนที่พูดจาเข้าหูคนมากกว่า เป็นเพื่อนทรัมป์ด้วย เรียกว่าเพื่อนเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่ business contact ธรรมดา ทรัมป์ถึงตั้งคนที่เขาเชื่อใจว่าคนคนนี้อย่างน้อยจะเข้าใจสิ่งที่เขาจะทำคืออะไร แล้วมันทำให้ความยากลำบากของพี่ๆเพื่อนๆในห้องนี้ ในฐานะนักลงทุนเนี่ยยากขึ้น เพราะใน 5-10 ที่ปีที่ผ่านมา ท่านต้อง วิเคราะห์ คิดคำนวณทิศทางของการพูดจาของประธานเฟดหรือธนาคารกลางเฟดที่คอยกุมกำหนดชะตาของ fund flow โลก และของนายธนาคารกลางอื่น ๆ ที่เป็นคล้ายๆกับซูเปอร์สตาร์เป็นฮีโร่ที่มาทำพวก QE ที่มาขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ย แต่รอบนี้เนี่ยในอีก 5-10 ปีข้างหน้าของท่านเนี่ยท่านจะต้องอยู่กับโลกที่ไม่แน่นอนสูงมากขึ้น เพราะว่าคนที่กุมชะตา fund flow จะเป็นนักการเมือง ไม่ใช่ central banker และนักการเมืองอย่างโดนัลด์ทรัมป์บังเอิญมาจังหวะที่มันเป็น wave นะครับ เป็น wave ของ popularism ที่เป็นแบรนด์การเมืองจะเรียกว่าไงดีครับ เหมือนสตีฟแบนนอนถ้าใครเคยฟังสตีฟแบนนอนพูดหรือไม่เคยฟังไปฟังสตีฟแบนนอนพูดสตีฟแบนนอนเนี่ยคือสมองที่แท้จริงของทรัมป์ถึงแม้ทรัมป์จะปรับสตีฟแบนนอนออกจาก ทำเนียบขาวแล้วก็ตามแต่เนี่ย แต่สตีฟแบนนอนที่เป็นคนก่อตั้งใน Breitbart Newspaper ของอเมริกาเนี่ยที่ค่อนข้างขวาจัดที่พูดถึง white supremacy ความที่คนขาวจะต้องเป็นคนเป็นผู้นำเป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นจุดสำคัญมากที่ว่าความคิดนี้มันถูก wash เข้าไปในหลายคนดูบราซิลนะคนที่มึงชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีบราซิล ครั้งแรกจากที่พรรคเขาได้มารอบนี้เนี่ยสวิงกลับมาอีกฝั่งมาค่อนข้างจะขวาเนี่ยยกโมเดลของทรัมป์ ให้เป็นฮีโร่ ทางฝั่งเข้ามาในยุโรปหน่อย ชัดเจนนะครับว่าขวาจัดมาเกือบทุกที่นะครับ ความที่เป็นชาตินิยม nationalism มันทำให้เกิดประเทศที่อย่างอิตาลีที่มีความรู้สึก อย่าง National Front พรรคการเมืองซึ่งเล็กๆ กับ Five Star ซึ่งก็เล็กเหมือนกันจับมือกันได้ และเป็นประเทศที่การเมืองยังไม่นิ่งแน่นอน คงมีการเลือกตั้งใหม่ ภายในปีหน้าอีกแน่นอน ที่ออสเตรียมีนายกที่หนุ่มที่สุดในประวัติศาสตร์คนหนึ่ง ที่หาเสียงด้วยการที่ใช้นโยบายค่อนข้างจะไม่อยากให้คนต่างด้าวไปทำธุรกิจไปอยู่อาศัยในประเทศเขา ในเยอรมันแองเจล่าเมอร์เคิลถึงขั้นต้องยอมลาออกจากตำแหน่ง ก็เพราะเหตุผลจากพรรค AfD ที่ได้คะแนนเสียงสูงมากในการเลือกตั้งในรัฐใหญ่ ๆ ในอเมริกา เอ้ยในเยอรมัน ด้วยความที่ตัวเองหาเสียงจากใช้คนต่างด้าว โทนนี้มีมาหมดครับ และขยับใกล้เข้ามาตัวเราชัดเจนมากขึ้น มันก็มีเหมือนกันว่าโทนที่เป็นผู้นำที่ค่อนข้างจะ populist ค่อนข้างจะก้าวร้าวดุดัน แล้วก็เรียกว่าพูดรุนแรงอย่างที่โมดีที่อินเดีย จริงๆโมดีนี่เป็นคนหัวค่อนข้างจะรุนแรง